ไอตอนนั้นเนี่ยเราไปดูตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่จำได้ไหม
ปสามก็น่าจะประมาณเจ็ดแปดขวบครับ
เจ็ดแปดขวบคือเดิมทีเนี่ยทีแรกเรายังไม่ได้อยู่กับกำนันแจ้
ใช่ครับ
เราไปดูชมรมข้างบ้านอะไรเงี้ยดูมานานไหมจนกว่าที่เราจะมาอ่ามาเจอพี่อาร์ตเนี่ย
ก็คือรู้จักกันเป็นทุนอยู่แล้วครับ
เริ่มกลับมาเลี้ยงเต็มตัวแล้ว
ครับ
ตอนนั้นคือเราเลี้ยงให้กับซุ้มอะไร
ซุ้มคอมมูไซครับ
อ่าเริ่มเลี้ยงอ่ากำนันเริ่มส่งไก่ให้จนทุกวันนี้ถือว่าเป็นซุ้มใหญ่แล้วนะจริงๆก็เลี้ยงมารวมจากที่เราชอบแล้วก็เป็นสิบสิบปีแล้ว
ใช่ครับ
อ่าพอพอเริ่มมาเลี้ยงให้กำนันห้าหกตัวอะไรตัวแล้วเราเป็นยังไงถึงได้มาแบบมาอยู่กำนันแจ้เต็มตัวเลย สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับท็อประกาใจ แชนแนล นะครับก็วันนี้นะครับมาเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับเดินทางมาที่ชลบุรีนะครับชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยว่า แพ้ยากจริงๆนะครับสำหรับซุ้มกำนันแจ้นะครับวันนี้แล้วผมก็มาอยู่กับ มือเลี้ยงมือปลุกปั้นนะครับที่ทำให้นักกีฬาขุนพลของกำนันแจ้ไปสู่ชัยชนะนะครับจะเห็นหลายๆตัวนะครับบินดีบินไม่ตกกำลังดียังไงวันนี้ผมอยู่กับมือเลี้ยงแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์อั๋น
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้อยู่กับอาจารย์อั๋นต้องบอกเลยจุดเริ่มต้นเนี่ยมาเริ่มเลี้ยงไก่ได้ยังไง
เริ่มเลี้ยงไก่ ก็คือแถวบ้านนะครับเขามีชมรมปั้มไก่กันแล้วก็เข้าไปดูแล้วก็ชอบ
ครับ ชอบตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ครับ
คือพื้นเพเนี่ยคือที่บ้านเลี้ยงไหมหรือว่าหรือว่าเราชอบโดยส่วนตัวเราเอง
มา ที่บ้านไม่มีคนรู้จักไก่ชนครับ
ที่บ้านไม่มีคนรู้จักไก่ชนเลยแต่ด้วยที่แถวบ้านพื้นเพเป็นคนชลบุรีเลยไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนที่นี่เลย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วยังไงต่อคือแถวบ้าน
ก็เป็นชมรมซ้อมไก่กันครับ
มี อ่าคือหลายๆท่านอาจจะรู้อยู่เพราะว่าชลบุรีเนี่ย ก็เป็นดงไก่
ใช่ครับ
อีกพื้นที่หนึ่งนะครับอยุธยาอะไรเงี้ยชลบุรีก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีเป็นเมืองไก่ชนเหมือนกันทีนี้ก็มีชมรมอยู่ที่บ้าน
ใช่ครับแถวบ้าน
แถวบ้าน
ใช่
แล้วยังไงต่อครับ
ก็ไปดูแล้วก็ชอบ
ไอตอนนั้นเนี่ยเราไปดูตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่จำได้ไหม
เอ่อปสามก็น่าจะประมาณเจ็ดแปดขวบครับ
เจ็ดแปดขวบอ่าแถวบ้านมีชมรมพอดี
ใช่ครับ
เราก็เลยไปดู
ใช่
ไปดูแล้วยังไงต่อ
ก็ชอบชอบแล้วก็มาขออยู่กับพี่เขาพี่อาร์ต
คือเดิมทีเนี่ยทีแรกเรายังไม่ได้อยู่กับกำนันแจ้
ใช่ครับ
เดิมทีเลยตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ครับ
เราไปดูชมรมข้างบ้านอะไรเงี้ยดูมานานไหมจนกว่าที่เราจะมาอ่ามาเจอพี่อาร์ตเนี่ย
ก็คือรู้จักกันเป็นทุนอยู่แล้วครับ
อ่า
แต่ก็ คือก็หาไก่อยากมีไก่เก่งแต่พี่เขาก็เลี้ยงกันมาก่อนอ่าเราก็ไปศึกษาจากเขา
อ่า อ่า ตอนเด็กๆเราเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วก็อยากมีไก่กับเขาบ้างแล้ว
ใช่
ก็ไปดูไปแสดงว่าพี่อาร์ตเนี่ยอยู่แถวบ้าน
ใช่ครับ
อืมก็พูดง่ายเด็กๆก็ไปเที่ยวเล่นซุ้มซุ้มรุ่นพี่อ่ะอ่าพอซุ้มรุ่นพี่เสร็จก็ไปดูชมรมบ้างทีนี้อยากมีไก่เลี้ยงเอง
ใช่ครับ ใช่
แล้วยังไงต่อ
ก็หาไปซ้อมก็สู้เขาไม่ได้ทีนี้ก็เลย
อืมหานี่เราหาเองหรือว่า
จะ ก็หาจากไก่ชาวบ้านเนี่ยครับไปหาซื้อตัวสามสี่ร้อยห้าร้อย
อืม สมัยเด็กๆอะนะอ่าแล้วยังไง
ใช่ครับ ก็ แล้วก็แล้วก็เคยมีช่วงหยุดช่วงนึงไปทำงาน
ครับ อ่า
ทำงานกลับมาเสร็จแล้วพี่เขาก็เลี้ยงอยู่
อ่า อืม
แล้วผมก็หลังจากนั้นก็มาอยู่กับพี่เขามาขออยู่ก็เลี้ยงทีนี้ก็เลี้ยงอยู่ด้วยกันมา
อ่า ไอ้ที่ช่วงอ่าพอเราเรียน
ใช่ครับ
ปสามปสี่
ครับ
เรียนจนจบ
ใช่ครับ
แล้วเราก็ไปทำงาน
ใช่พอพอผมต่อสี่ห้าหกผมเรียนไม่จบ
อ่า
อ่าแล้วผมก็ออกไปหาทำงาน
อ่า
พอทำงานกลับทำงานได้ประมาณปีปีหนึ่งก็กลับมาอยู่บ้าน
ครับ รู้สึกมันไม่ใช่ทำงานใช่ไหมอ่าไปทำงานมาปีหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็กลับบ้านมากลับบ้านบ้านมาตอนนั้นทำอะไร
กลับมาก็ คือก็กลับมาก็ไปไปมามากับที่ซุ้มไก่อยู่แล้ว
อ๋อก็คือความผูกพันนะนะอ่าอ่า
ใช่ครับก็อยู่ตลอด
อ่า
แล้วก็คุยกันวันหนึ่งว่าเออเดี๋ยวขออยู่ด้วย
อ่าคือพูดง่ายเราไม่รู้จะไปไหนอ่ะใช่ไหมฮะตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่
อยู่ ใช่ครับ ตอนนั้นก็น่าจะประมาณสิบแปดสิบเก้านะ
วัยรุ่นเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหช่วงกำลังวัยรุ่นเลยนะครับแล้วก็
แปดสิบเก้า
อ่ามาอยู่บ้านก็เลยไปคุกคีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็เลยไปขอพี่อาร์ต
ใช่ครับ
ว่าอยากเลี้ยงไก่
คือว่าก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็คืออยู่ด้วยกันตลอดแต่มีช่วงจังหวะที่ออกไปข้างนอกมั่ง
อ่าอ่า อ่า
อ่าแล้วก็เนี่ยแหละแล้วก็หลังจาก หลังจากที่กลับมาอยู่ก็มาอยู่เต็มตัว
อ่าเตรียมตัวแล้วยังไงต่อครับ
มีอยู่เต็มตัวแล้วก็ มาวันหนึ่งก็ มีพี่พี่ในซุ้มเขารู้จักกับกำนัน
อ่า อ๋อคือก่อนหน้านั้นเดี๋ยวไล่ก่อนถึงกำนัน
อ่ะ
พอเรารู้อ่าเริ่มกลับมาเลี้ยงเต็มตัวแล้ว
ครับ
ตอนนั้นคือเราเลี้ยงให้กับซุ้มอะไร
ซุ้มคลองมือไซครับ
อะไรนะ
คลองมือไซ
คลองมุดไซ
คลองมือของมือไซใช่
คอมือไซอ๋อคอมือไซคอมือไซนี่แปลว่าอะไรถ้าภาษาแบบ
ครับ ว่ามันเป็นตำบลนะครับตำบลพื้นที่เราก็เลยเอาตรงชื่อตรงนั้นมาตั้งเป็นซุ้ม
อ่าของ อ๋อ อืมก็คือไปอยู่กับอ่าทีมงานของพี่อาร์ต
ใช่ครับ
ซุ้มคลองมือไซ
ใช่
อ่าก็อยู่ไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปจนจนเริ่มเก่งแล้วทีเนี้ยไอเรา
ก็
ใครมาฝึกเราการเลี้ยงการอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ปรึกษากันครับพลพรรครักจำพี่เขาก็ไปอันไหนไม่รู้เขาก็ไปถามคนที่รู้มากกว่า
อืม
แล้วเราก็เอามาปรับใช้
อืม
อันนี้เอามาใช้ได้เราก็เก็บไว้อันไหนอันนี้เอามาใช้ไม่ได้เราก็ทิ้งไป
อ่า คือเรามีเรียกได้เรามีอาจารย์ไหมหรือว่าเราจริงๆแล้วเราก็ครูพักรักจำเอง
ก็มีอาจารย์ก็มีมีพ่อเฮียคนที่เสียไป
อ่า
นี่คนนี้เป็นอาจารย์ครับ
คือแสดงว่าพี่อาร์ตเนี่ยตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นอะไรเขาเลี้ยงมาอยู่แล้วอ่าแล้วเราก็อยู่ข้างบ้าน
ใช่ครับเขาเลี้ยงกันอยู่แล้ว ใช่ครับ
เราก็มาเลี้ยงพอมาเลี้ยงเสร็จก็อ่าอาจารย์ที่บอกว่าคือพ่อพี่อาร์ตเนี่ยเขาก็สอนเรา
ใช่ ใช่เขาก็สอนเขาก็ใช่ครับ
สอนเราเด็กอะนะพอสอนพอสอนเริ่มเก๋าเริ่มเริ่มเป็นแล้วเฮ้ยเริ่มแบบ เฮ้ยคนแถวบ้านเริ่มมองเฮ้ยอันนี้มันเริ่มเลี้ยงเก่งแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วยังไงต่อที่ อ่าทำให้เราได้มาประสานอยู่กับกำนันแจ้
เออแล้วก็มีพี่
อ่า
พี่เขาก็คือพี่พี่ชายที่แถวบ้านแหละครับ
ครับ
เขาก็บำรุงซุ้มอยู่เขาก็คือว่าอยู่ในซุ้มเหมือนกัน
อ่า
แล้วเขาก็ประสานว่า กำนันแจ้
อ่า
เอ่อมีไก่ดีอยากให้เราอะได้เลี้ยงเขาก็มาคุยให้
อ่า ครับ อืม
แล้ววันหนึ่งกำนันเขาก็ส่งไก่ไปให้เราให้เลี้ยง
เริ่มแรกเลย
ใช่ครับ
เริ่มแรกตอนนั้นยังไม่ได้มาอยู่
ยังครับ
เริ่มแรกคือจากที่กำนันแจ้
ครับ
ส่งไก่ไปให้เราที่ซุ้มเราเลี้ยงอ่า
ใช่ครับสองตัวสองตัวอย่างเงี้ยลองเลี้ยงมา
อ่าเป็นยังไงอ่าแล้วยังไงต่อ
ก็เลี้ยงเลี้ยงก็คัดไปเรื่อยทีนี้เหมือนกำนันเขาเห็นว่าไก่อ่ะมันแข็งแรงแล้วไก่ก็คือบินได้
อ่า
ครับก็ทีนี้ก็เริ่มส่งส่งตัวที่มีฝีมือ
อ่า
ขึ้นมาให้เลี้ยงออกลองชน
อืม
พอออกลองชนไก่ก็ผ่าน
ครับ
ครับมันก็เนี่ยนะครับแล้วก็ทีนี้ก็เริ่มสนิทกัน
อืม
จากปีเป็นสองปีสามปี
อ่า
ทีนี้ก็คือก็ได้คัดไก่
แล้วปัจจุบันเนี่ยเท่ากับว่าเรามาเลี้ยงไก่ให้กำนันแจ้ในกี่ปีแล้ว
กี่ปีแล้ว
อ่า
ประมาณห้าปีครับ
โอ้โหก็ถือว่าไม่น้อยนะ
ครับ
ห้าปีจากที่ เด็กอ่าจะอายุเจ็ดแปดขวบอยู่ข้างบ้านจนมาอ่าเริ่มเลี้ยงอ่ากำนันเริ่มส่งไก่ให้จนทุกวันนี้ถือว่าเป็นซุ้มใหญ่แล้วนะเลี้ยงให้ซุ้มใหญ่แล้วทุกปัจจุบันนี้ก็จริงๆก็เลี้ยงมารวมจากที่เราชอบแล้วก็เป็นสิบสิบปีแล้ว
ใช่ครับ
อ่าพอพอเริ่มมาเลี้ยงให้กำนันห้าหกตัวอะไรตัวแล้วเราเป็นยังไงถึงได้มาแบบมาอยู่กำนันแจ้เต็มตัวเลย
ก็ คือเอาว่าไงพี่ผมชอบเลี้ยงไก่เก่ง
อ่าอ่า
พูดตรงๆเลยนะชอบชอบไก่เก่ง
ครับ อ่า
อย่างไก่อย่างไก่ที่ผมไม่ได้คัดแค่ของกำนันนะก็คือของ
อืม
เออพี่ปานาอาเนี้ยเอามาคัดแต่ก็ไม่ไม่ผ่าน
อ่า คือเราเป็นคนคัดเองเลย
ก็ก็ก็มีพี่อาร์ตก็มีน้องๆใช่ครับใช่ครับ
อ่าที่ซุ้มซุ้มเก่าอะนะอ่าอ่าอ่า
ก็ก็เนี่ยช่วยกันดูอ่าอันนี้มีแววแต่ก็คือไม่ผ่านของกำนัน
ครับ อ่าพอไม่ผ่านเสร็จเฮ้ยกำนันส่งไก่ให้เราเก่งให้เราเก่งเราก็เริ่มอยากแบบอยากมาเลี้ยงแล้วอ่าแล้วยังไงถึงประสานกันยังไงถึงได้มามาอยู่กับกำนัน
ครับ ที่ ฮะ ก็เนี่ยนะครับก็ด้วยความผูกพันที่ว่าเนี่ยส่งกันมาตั้งแต่ไก่เริ่มตี
อ่า
เริ่มตีจากเอามาพูดท่าทางปืนลมเนี่ยซื้อมาก็ไล่ไล่ไล่มาก็นะครับ
อ่า อืมจนได้ก็เลยย้ายมาอยู่กับ กำนันแจ้เลย
ครับ
ตอนนี้ก็ห้าปีแล้วนะครับแล้ว อ่าการมองไก่เลยเอาตั้งแต่เริ่มแรกเลยคือเทคนิคการมองไก่เนี่ยสมมุติว่าใครที่จะส่งไก่ให้เรามาเลี้ยงเนี่ยหรือว่าตั้งแต่ไก่หนุ่มเลยเอาตั้งแต่ไก่หนุ่มเลยเรามองไก่ยังไง
มอง
อ่าเทคนิคการเริ่มแรกแรกเลย ก่อนที่จะนำมาเลี้ยงเนี่ยไก่ควรเป็นยังไงถึงเราจะนำมาเลี้ยง
ไก่ขั้นแรกก็ดูลักษณะก่อนพี่
ลักษณะอย่างแรกเลย
ใช่ครับ
อ่าลักษณะเสร็จแล้วยังไงต่อ
แล้วก็ แล้วก็ทีนี้ก็มาลองออกกำลังดูแล้วก็ลองเตะดูครับถ้าไก่มีความแม่นตั้งแต่เริ่มต้นเราก็จะ
อ่า
เอ่อให้ให้ตัวเนี้ยเป็นพิเศษหน่อย
ไอลักษณะเนี่ยมันต้องเป็นยังไง
ไก่ ไก่ต้องแบบ เอ่อไม่ไม่มีตำหนิ
อ่า
ครับแล้วก็สวย
อย่างแรกไม่มีตำหนิ
ใช่ครับ
อย่างสองสวยคือพูดง่ายคนเล่นไก่รู้ไก่สวยมักจะเก่ง
<laughs> ใช่ครับ
อ่าพอดูลักษณะไอ้นี่มันด้วยทรงหล่อทรงอะไรปุ๊บเราก็เริ่มจับมา
ใช่จับมา
พอจับมาแล้วเราทำยังไงเตะเลยไหม
ก็ ยังครับก็ออกกำลังสักอาทิตย์หนึ่ง
อ่าพอพอรู้ว่าไอ้เนี่ย สมมุติว่ายกตัวอย่างอย่างไอ้ถุงเงิน
ครับ
จับมาจากฝูงเลยอันนี้ลักษณะดีหล่อใช่ไหมเราจับมาเลี้ยงสักอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ครับ
เลี้ยงนี่เราเลี้ยงยังไง
เลี้ยงก็ โดดโดดขอบมั่งฝัดบินมั่ง
มาถึงนี่เราจับจากสมมติจับจากฝูงเนี่ย
ครับ
เรามาถึงเราเลี้ยงเนี่ย บินหลุมเลย
ยังครับจากจากฝูงมาเราก็เริ่มเริ่มลูบน้ำใช่ครับให้ไก่
อ่ะ ลูบน้ำ ลูบน้ำ
ลูบน้ำแล้วให้ไก่มากินข้าวเป็นเวลาก่อนเพราะไก่อยู่ในฝูงมันกินไม่เป็นเวลาอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ครับ
คืออ่ะอย่างเอาเราจะเข้าแบบละเอียดแล้ว อ่าพอเราจับจากฝูงปุ๊บมาลูบน้ำ
ครับ
ลูบน้ำนี่ลูบเช้าเย็นไหมหรือว่า
ใช่ครับ
เช้าบ่าย
เช้าเย็นเช้าเช้าแล้วก็ตอนตอนนอนหรือเช็ดหน้าเช็ดตาเฉย
เช้าเย็น อ๋อลูบวงเนื้อแต่เช้านี่เช็ดน้ำกาแดดไหม
ใช่ ใช่ครับ
กาแดดเหมือนกันใช่ไหมอ่ารอบเท่ากับว่ารอบนึงแหละแต่พอเย็นเนี่ยคือเช็ดวงเนื้อ
กระแดดเหมือนกัน ใช่ ใช่
ทำอย่างนี้กี่วัน
ก็ทำ ถ้าถ้าไก่อ่ะบางตัวมันสมบูรณ์เราทำสองสามวัน
อ่า อ่า
มันก็ได้เห็นแล้วครับ
อ่าแล้วถ้าบางตัวไม่สมบูรณ์
อ่าทีเนี้ยแหละ เราก็ต้องทำให้ไก่อ่ะพูดง่ายๆก็ต้องให้ไก่แบบกินข้าวไปมันใช่ใช่ครับ
สมบูรณ์พร้อมอ่าพอกินข้าวเป็นเวลาปุ๊บ
แล้วทีนี้เราเริ่มออกกำลังครับ
เริ่มออกกำลังทำยังไงครับ
ออกกำลังกำลังเราก็ฝัด ฝัดโยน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 เบาะใช่โยนเบาะ
โยนโยนเบาะเขาเรียกโยนเบาะอ่าคือ อ่าพอเริ่มอ่าพอเริ่มสมบูรณ์ครับพอพอเราเช็ดน้ำเนี่ยพอปล่อยแล้วเช็ดน้ำอะไรเสร็จเริ่มสมบูรณ์ปุ๊บ
ครับ
เราก็เริ่มมาออกกำลังกายแต่ตอนก่อนพอสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ก็ทำมั่งแต่บางทีก็ถ้ามันคือไก่ใหม่มันตัวมันก็ไม่ไหวเลย
อ่า
มันก็จะทำให้ไก่ทรุดได้
โดยรวมมันก็ต้องดูอ่าเขาเรียกอะไร ดูไก่ด้วยใช่ไหมอ่าแต่ถ้าพอเริ่มไอ้ว่าไอ้เนี่ยมันพร้อมแล้วมันเริ่มสมบูรณ์แล้ว
ใช่ครับใช่
อันนี้เราก็เริ่มมาอ่าเช็ดน้ำ
ใช้น้ำออกกำลังใช่ครับ
โยนเบาะ อ่าทำออกกำลังนี่เริ่มอะไรบ้างครับ
ก็เริ่มเริ่มโยนเริ่มใช่ครับประมาณ
โยนเบาะ โยนเบาะนี่กี่ที
เริ่มใหม่ก็สิบที
สมมติเช้าเลยนะอ่ะเช้าเปิดสุ่มมาเลยปุ๊บไอ้สำหรับไอ้ตัวเนี้ยพอเช็ดน้ำเริ่มไอ้นี่ไอ้นี่มันเริ่มแข็งแรงแล้ว
ใช่ครับ
ทีนี้เริ่มเริ่มจะออกกำลังกายมาหน่อยเปิดสุ่มมาปุ๊บเช้า
ใช่ อ่าโยนเบาะเริ่มมาสักสิบทีก่อนวันแรกสิบที
โยนเบาะ สิบที อ่ะ
วันที่สองก็เพิ่มมาอีกห้า
โยนเบาะนี่พอโยนเบาะเสร็จก็เช็ดน้ำ
ใช่ครับ
กันแดด
ใช่ครับ
อ่าช่วงบ่ายก็เช็ดวงเนื้อ
ใช่ครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไร
อ่าพอทำอย่างนี้สักกี่วัน
ทำอย่างนี้ประมาณห้าวัน
ห้าวัน
ห้าวัน
ห้าวันนะครับก็คือเช้ามา อ่าโยนเบาะสักสิบทีเช็ดน้ำกันแดดปล่อยเล้าแล้วก็เก็บห้าวันพอหลังจากห้าวันทำอะไรต่อครับ
ทีนี้ ถ้าแบบเอาพูดจริงๆบางตัวอยากเห็นก็เอามาเอามาแตะกันดูนิดนึงแต่ถ้า
อ่า อ่าแต่นี่หมายความว่าเอาไก่ดีกับไก่ดีมาแตะกันเลยไหมหรือว่า
ส่วนมากผมก็ถ้าเอาถ้ามันรุ่นเดียวกันบางตัวผมก็เอามา
เปิดปากเลย
ใช่ครับ
พันยีนเลย
พันยีนพันนวม
อ่ากี่กี่นาที
ประมาณห้านาทีหกนาที
อ๋อแค่ฉบฉบดู
ใช่จบจบดูว่ามีความแม่นแค่ไหน
อ่าพอสมมติว่าห้านาทีปุ๊บไอ้นี่ผ่านแล้ว แล้วไปยังไงต่อ
ผ่านแล้วนี้ก็เอามาทำเนื้อทำตัวใหม่
ทำเนื้อทำตัวนี่ทำยังไงครับ
ก็คือเช้าทีนี้เราจะทำทีละสิบเราก็จะเป็นสิบห้ายี่สิบ
อ่า
อ่าแล้วทีนี้ใช่ครับโยนเบาะแล้ว
โยนเบาะเหมือนเดิม อ่า มีอะไรเพิ่มเติมไหม
แล้วหลังจากนี้เราก็จะมานวมอาทิตย์ละครั้ง
อ่าคือคือหลังจากโยนเบาะเนี่ยโยนเบาะอ่าสิบห้าทีเช็ดน้ำปล่อยเล้าเหมือนเดิม
ครับ ครับ
พอสักครบเจ็ดวัน เรานวมแล้ว
อ่าเริ่มนวมละ
นวมนี่นวมอ่ายังไงครับ
นวมก็เอ่อพันปาก
พันปากไก่นวม
พันปากหมดเลยพันปากทั้งคู่เลยคือเดินนวมเลย
อ๋อพันปากอ่ากี่นาที
นวมประมาณยี่สิบนาที
ยี่สิบนาที
ครับแล้วหรือหรือบางทีมันก็ดูกำลังไก่
อ่า
บางตัวมันเตะกันเยอะมันก็อาจจะเหนื่อยเร็วเราก็เอาไม่ถึง
อืมก็ก็แต่คือคอร์สมาตรฐานเนี่ยยี่สิบนาทีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ที่สภาพไก่ด้วยอ่ะพอเราเจ็ดวันนวมเสร็จแล้วไปยังไงต่อครับ
ครับ <laughs> ที่ไก่ ใช่ครับ เจ็ดวันทีนี้เราก็จะพอเรามองว่าไก่เนื้อตัวมันได้แล้ว
อ่า
ทีนี้เราจะเริ่มมาเตะเป็นจริงเป็นจังแล้ว
อ่ะพอนวมเสร็จเนี่ยพอหลังจากนวมมาวันที่เจ็ดเนี่ย แล้วเรา นวมอ่าเราเลี้ยงต่อไหมหรือว่าเรานวมต่อไหม
ก็เอาถ้า
เลี้ยงกี่วันเนี่ยอ่ะเลี้ยงกี่วันถึงจะไปปั้มอ่ะ
มัน ผมคือไก่เราต้องดูตามสภาพบางบางอ่าถ้าบางตัวมันสดเร็ว
อ่า อ่า
บางทีเราก็นวมอาทิตย์สองครั้ง
อ่า
แต่บางตัวมันนวมแล้วมันเมื่อยเลย
อ่า
เราก็ต้องเอาใหม่
อ่า
คือไก่กำลังยังไม่อยู่ตัว
ต้องดูที่ไก่ด้วย
แรกต้องดูที่ไก่เป็นหลักครับ
แล้วพอมันพร้อมปุ๊บ พร้อมปุ๊บเราก็เริ่มปั้มเลย
ใช่ครับ
ปั้มนี่คือปั้มยังไงครับ
ปั้มเราก็พันผ้ายีนครับพันผ้ายีนใช่
พระยีนเหมือนกัน ก็ไปดูหนุ่มๆด้วยกันใช่ไหมอ่า
ทีนี้ก็ใช่หนุ่มๆในการซ้อมเลย
อ่า
ดูว่าไก่ ถ้าถ้าบินดีแล้วได้ประมาณนี้
อ่า
หรือบางตัว คือมันจะผ่านไปเลยอย่างถุงเงินเนี่ยผมบอกเป็นไก่ตัวหนึ่งที่
นะ
เลี้ยงมาแล้วแข้งมันมหาการตั้งแต่เริ่มปั้มครั้งแรก
อ่า
อย่างนี้ไก่อย่างนี้ก็มันก็เก่งโดยตัวมันเองนะครับ
อืมเราก็เลี้ยงไม่ได้หนักมากอะไรเงี้ยไปไปเรื่อยเลย
ใช่ครับ ใช่ใช่มันก็อยู่ที่ไก่
อ่าแต่นี้แต่นี้อ่ะพอพอเรานวมเสร็จเริ่มปั้มปั้มนี่ยกหนึ่ง
ใช่ครับยกหนึ่ง
กี่นาที
ยกหนึ่งก็ ถ้าเอาหลักๆก็ยี่สิบสามนาทีแต่ใช่ครับแล้วก็บางทีก็ดูแค่ไก่ไหว
ยี่สิบสามนาทีเลย อืม อืมก็คือตั้งไว้ยี่สิบสามแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวก็คือเอาออกอ่าแต่นี่อ่ะเริ่มปั้มครั้งแรกแล้วนะครับปั้มครั้งแรกพอปั้มครั้งแรกเสร็จ
ใช่ครับ เอาพอก่อนครั้งแรก ครับ
ปุ๊บเราทำยังไงต่อ
ทีแผลหายใหม่ทีนี้ก็เลี้ยงเหมือนเดิม
อ่าแผลหายนี่คือ
อ่าคือ
ช่วงช่วงพักเนี่ยเราทำอะไรไหม
ช่วงพักเราก็มาดู คือปล่อยเดินกินหญ้าอะไรอย่างนี้แล้วก็มาดูว่า
รอแผลหาย
ใช่พอแผลเริ่มตกสะเก็ดเราก็ไปโดดฝัดเหมือนเดิมทีนี้เราใช่จะหนักกว่าเดิม
อ่า โดดฟัด เท่าไหร่ครับ
จากสิบห้าก็มาเป็นยี่สิบ
อืม
อ่าวันที่สองเรายังไหวก็เป็นสามสิบ
อืมทำอย่างนี้กี่วัน
ทำอย่างนี้ก็จนอ่าที่รอบเนี้ยเราก็จะเลี้ยงประมาณสัก สิบห้าวัน
อ่า
สิบ
สิบห้าวันเนี้ยเราทำอะไรบ้างฮะ
สิบห้าวันก็โดดอ่าอาทิตย์แรกก็เริ่มโดดออกกำลัง
โดดออกกำลังหมายความว่า
โดดโดดขอบอะพี่โดดโดดใช่โดดบ่อ
อ่าโดดบ่อ อ่าเขาเรียกโดดบ่อจากที่เริ่มแรกเนี่ยเราอ่าโยนเบาะอ่าโยนเบาะอย่างเดียว
ฝัด ฝัด ครับ
ทีนี้เริ่มมีบินหลุมแล้ว
ครับ
อ่าทีนี้ทำยังไงพอเริ่มหลังจากที่ปั้มมาอันเดียวแล้ว ยังไงตั้งแต่เริ่มแรกเลย
จากบินหลุมเราก็บินหลุมประมาณสักสามวัน
อ่าบินหลุมกี่ทีครับ
บินหลุม บินหลุมเช้าละสามสิบแล้วก็ฝัดอีกสักยี่สิบที
อ่า อ่าเช้าบินหลุมสามสิบ
ครับ
อ่าแล้วก็ฝัดโยนเบาะอีกสักยี่สิบ
โยนเบาะ อ่ะ ครับ
ทำอย่างเนี้ย
สามวันก่อน
กี่วันสามวันอ่ะ
อ่าพอเริ่มสามวันบอกไก่กำลังอยู่ตัววันที่สี่เริ่มนวม
นวม
ครับ
นวมกี่นาทีครับ
นวมก็ยี่สิบสามนาที
ยี่สิบสามนาทีพอวันที่ห้า
วันที่ห้าก็ ทีนี้เราก็โดเอ่อโดด
อ่า
โดดเหมือนตอนที่เริ่มทำ
บินกล่อง
ครับโดดอีกสองวัน
แล้ว อ่า
โดดก่อนอีกสองวันแล้วก็มานวมอีกทีนึง
บินกล่องเนี่ยไออีกสองวันเนี้ยเรามีโยนเบาะด้วยไหม
โดนครับ
อ่าก็คืออ่าคอร์สของเขาก็คือ มาบินหลุมโยนเบาะแหละอ่าบินหลุมบินกล่องอีกสองวัน
ครับ ครับ
แล้วก็มานวมอีก
นวมอีกทีนึง
อ่านวมอีกทีเท่ากับเป็นวันที่เจ็ดแล้วอ่าไปยังไงต่อ
ครับ อ่าแล้วทีนี้พักสักสองวัน
พักสองวัน
ทีนี้ก็พักสองวันแล้วก็เอาไปหายืนระยะเลยสองอัน
อ่า อ่า สองอันเลยแสดงคอร์สเนี่ยก็คือรวมพักรวมอะไรแล้วเท่ากับสิบห้าวัน
ครับ ครับ
ไปหาสองอันก็คือพันพันยีนหรือพันเทปครั้งนี้
ก็มันก็แล้วแต่ที่ครับถ้าบางที
อืม
ไปชวนเอ่อแบบเพื่อนปั้มอย่างเงี้ยก็บางทีก็เป็นยีนมั่งเทปมั่งก็แล้วแต่สถานการณ์แต่ก็ทีเนี้ยเราจะดูจิตใจไก่แล้ว
อ่า ครับ อืม อ่า อ่า
คือได้ให้โดนเจ็บมั่ง
อ่า
แล้วก็ดู ลูกฮึดลูกกินเงินไหม
อ่าดูเลยเช็คเลย
ก็ครับก็เช็คแต่คือขอรุ่นเดียวกันอย่างเงี้ย
รุ่นเดียวกันอ่าพออ่าพอผ่านสองอันปุ๊บ กลับมาทำไงต่อ
ทีนี้ถ้าสมมติถ้าผ่านนะครับผ่านที่นี้แล้วก็จะมาเข้าเลี้ยงเต็มเต็มเต็มตัว
อ่า แล้วเราพักรักษาแผลนานไหมไอ้สองอันเนี่ยหรือว่าต้องดูตามแผลอีกอ่า
ก็จะ <laughs> ใช่ครับใช่มันต้องดูตามแผลถ้าแผลเยอะเราก็พักนานแต่ถ้าแผล
อ่า ไออยากจะถามนิดนึงไอ้ช่วงพักเนี่ยเราทำอะไรบ้างไหม
พักส่วนมากผมก็ไม่ได้ทำอะไรครับพี่
ปล่อยเลย
ก็ปล่อยเอาออกมากินกินหญ้า
อ่า
กินหญ้าทายาเก็บกินข้าวกินข้าวใช่ครับ
แค่นั้นเลย จนกว่าแผลหาย
ใช่ครับ
พอแผลหายปุ๊บเริ่มตั้งคอร์สแล้ว
จ้างคอร์ส
ทำยังไงคอร์สนี้คอร์สต่อไป
คอร์สนี้ทีเราก็ เริ่มมามาฝัดโดดโดดหลุมเหมือนเดิม
อ่าโยน บินหลุมโดดเบาะบินหลุมอ่า
ใช่ครับ เดินหลุม แล้ว
เท่าไหร่ครับครั้งนี้
ครั้งนี้ก็สามสิบสี่สิบ แล้ว
อ่าสามสิบนี่อะไรโยนโดดหลุม
โดนหลุม
อ่าแล้ว
อันนี้
โยนเบาะ
โดนเบาะอีกยี่สิบเหมือนเดิมอ่า
ยี่สิบอ่าสามสิบกับยี่สิบแล้วยังไงต่อครับ
ครับ แล้วทีนี้ก็นวมวัน นวมนวม
อ่าพออยากอ่าพอบินหลุมเสร็จนะครับโยนเบาะเสร็จแล้วก็กาดแดด
ครับ ครับ
กาดแดดเสร็จแล้วก็เอาเข้าร่ม แล้วก็ อ่าบ่ายทำไหม
คือเอ่อบ่ายก็จะเอามาวิ่งสุ่ม
อ่าครับนี่มีวิ่งสุ่มนะครับอ่าพอบ่าย
วิ่งสุ่ม
วิ่งสุ่มกี่นาที
วิ่งสุ่มส่วนมากผมก็จะวิ่งประมาณยี่สิบนาที
ยี่สิบนาที
แต่ไก่อ่ะมันไม่ได้วิ่งขนาดนั้นแต่คือเราจะให้มันอยู่ในล็อกกว้างๆประมาณยี่สิบนาที
อ่าอ่า ครับ อืมยี่สิบนาทีพอหลังยี่สิบนาทีก็มาเช็ดน้ำอีก
ใช่ เออ ยังฮะแล้วก็เอาคือแล้วก็เอาออกจากล็อกเอาไปใส่อีกล็อกล็อกเขาเรียกล็อกล็อกล็อกนอกใช่แล้ว
ลู่ ลู่อ่าลู่ลู่วิ่ง
แล้วก็ปล่อยเดิน
อ่าลู่วิ่ง
แล้วก็เอ่อประมาณหกโมงทีนี้เราก็เอาไปเก็บเช็ดหน้าเช็ดตาแล้วทีนี้ก็เอาเข้านอน
อ่า อืมก็แสดงว่าช่วงบ่ายเนี่ยจะไม่ได้กาดน้ำ
ใช่ครับ
แกมาเช็ดวงเนื้อเช็ดตัวนิดเดียวนะทำอย่างนี้กี่วัน
ใช่ครับใช่ครับ ก็เข้าคอร์สสิบห้าวันเออใช่ครับ
สิบห้าวันเลย จะทำอย่างนี้ตลอดแต่จะมีนวมวันเว้นวันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็แสดงว่าสมมติอ่ะตั้งคอร์สสิบห้าวันเหมือนกันวันจันทร์ เราเช้ามาเราพอแผลหายแล้วนะหลังจากที่ปั้มสองอันมาวันจันทร์เราอ่าเปิดมุ้งมาปุ๊บบินบินหลุมก่อนเลยสามสิบ
ครับ บินใช่ครับ ครับ
โยนบ่ออีกยี่สิบ
ครับ
เช็ดน้ำกาดแดด
ใช่ครับ
ช่วงบ่ายก็วิ่งสุ่มยี่สิบนาทีแล้วก็ไปปล่อยลู่เดินลู่อ่าพอเย็นเย็นหกโมงเก็บแล้วก็เช็ดน้ำอ่าเช็ดวงเนื้ออ่าแล้วก็เก็บกินข้าวนอน
นี่สุ่ม ครับ เก็บกินข้าวนอน
อ่านี่คือวันแรกวันจันทร์วันที่สองวันอังคาร
วัน วันที่สองนี้เราก็เริ่มลงนวม
นวมเลย
ครับ
นวมกี่นาทีครับ
ก็ยี่สิบสามนาทีเหมือนเดิม
ยี่สิบสามนาทีอ่าแล้วช่วงบ่ายทำอะไรไหม
ใช่ครับ ช่วงบ่ายก็อย่างก็อย่าง
ก็วันนวมอ่า
วันวันนวมเราก็จะปล่อยเดินลู่
เดินลู่อ่าพอพอเริ่มเย็นเราก็เดินลู่เหมือนเดิมเย็นเก็บเหมือนเดิม
ครับ เดินเดินลู่ ใช่เหมือนเดิม
วันที่สามวันพุธ
ที่สาม เราก็โดด
เหมือนเดิมเหมือนวันที่หนึ่งเลย
ครับ ใช่ครับ
บินกล่องสามสิบโยนเบาะยี่สิบอ่ากาดแดดเสร็จบ่ายก็ปล่อยลูกเดินมา
ครับ ครับ
วันที่สี่
นวม
นวมทำอย่างเงี้ย กี่วัน
ทำอย่างนี้ผมจะทำประมาณอ่าเขาเรียกเดินนวมสามครั้งอะ
ให้มันได้รอบนวมสามครั้งพอสามครั้งเสร็จพอสมมุติว่าเราจะไปจน
ครับ
ไปปั้มวันอาทิตย์
อืม
เราจะพักกี่วัน
ผมพักไก่ประมาณสามวัน
สามวันไอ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 แม้กระทั่งปั้มนี่เราก็ต้องพักยาวใช่ไหม
ครับ
อ่าคือคือเลี้ยงไปพอครบนวมสามอาทิตย์แล้วกันนะให้พี่น้องได้รู้ว่าพอครบนวมสามอาทิตย์ปุ๊บ อ่าก็จะพักแล้ว
ครับ
พักสามวันพอพักสามวันเสร็จก็ครั้งนี้ไปปั้มเกียน
ทีนี้ก็จะไปหาเข้าสนามมาตรฐาน สามใช่สามยก
ชมรมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ่า
หรือสี่ยกยี่สิบนาที
อ่าไออย่างเงี้ยอ่าก็ยังเป็นหลักพันหลักหมื่นอยู่ใช่ไหมอ่าคือไปหาสามยกสี่ยกนะครับเพราะว่าถ้ากับว่าที่ฟังมาเนี่ย
ครับ
ไก่จานอันนี่ไม่ได้ว่าปั้มเยอะเลยนะ
ไม่เยอะครับ
อ่าเพราะว่าหนึ่งอ่ายกเดียวสองยกแล้วนี่พอเลี้ยงเข้าคอร์สปุ๊บไปสามยกเลย
ครับ
สามสี่ยกเลยใช่ไหมอ่าพอสมมุติว่า ผ่านมาแล้วไอ้ไปสี่ยกมาไอ้ไปสามยกมาผ่านมา กลับมาทำอะไรรักษาแผล
ครับเหมือนเดิมนะ
พอเริ่มแผลเริ่มหายตอนนี้คอร์สเริ่มเข้มข้นอย่าง
คือก็ถามว่าผมเลี้ยงชนแพงก็ไม่ได้แตกต่างจาก
จากไอ้ที่ได้เลี้ยงเลี้ยงมา
ใช่
อ่าลองดูลองฟังดูนะครับก็คือพอเราไล่สามยกมาเสร็จกลับมาพอเริ่มแผลเริ่มหายทำยังไงต่อครับ
<laughs> ครับแผลเริ่มหายก็เราก็ทำเหมือนตอนที่เราทำไก่ไล่อันเลยแต่เราก็อาจจะเพิ่มจาก
อ่า
โดดสามสิบก็เป็นโดดห้าสิบ
อ่า อ่าห้าสิบ
อ่าฝัดก็ฝัดขึ้นไปอย่างวันที่สองเราก็เพิ่มขึ้นไปอีกทีละสิบ
อ่า
แล้วเราพอถึงเอ่อ
กี่วันอันนี้เลี้ยงสิบห้าวันเหมือนกัน
ใช่ครับส่วนมากกับผมก็จะเลี้ยงกันแค่สิบห้าวัน
สิบห้าวันรวมพักแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
คือคือพูดง่ายพักเสร็จแล้ว
พักเสร็จแล้วแล้วก็
แล้วค่อยมาตั้งคอร์สสิบห้าวันอ่านี่ไม่รวมไม่รวมเกี่ยวกับที่ตีมาพักมานะครับอ่าคือคือหมายถึง
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ตอน
อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยคือ พอแผลหายปุ๊บหลังจากที่ไล่สามอันมาแล้วพอแผลหายปุ๊บ
ครับ
เช้ามา วันจันทร์อีกทีอ่ะ
อ่ะ
เราเริ่มเลยบิน
ตอนบินหลุม
แต่นี้เพิ่มนะ
เพิ่ม
จากที่ว่าบินกล่องสามสิบบินเป็นห้าสิบ
ครับ
อ่าโยนเบาะเป็น
ยี่สิบ
ยี่สิบอ่ายี่สิบเหมือนเดิมนะครับอ่าโยนเบาะยี่สิบแล้ววันที่สองวันอังคาร
อืม เราก็นวมเหมือนเดิม
นวมอีก
ครับ
นวมยกหนึ่ง
ใช่ครับนวมเดียว
อ่า วันที่สาม
ทีนี้เราก็โดด
อ่าโดดเราเพิ่มไหม
ครับก็ ส่วนมากเพราะผมก็จะเพิ่มไปทีละสิบ
อ่าอ่าพอวันที่สามเท่ากับว่าต้องบินตอนเช้าเนี่ยหกสิบอ่าหกสิบปุ๊บ
เป็นหกสิบ
โยนเบาะเพิ่มไหมเป็นสามสิบ
ครับ
อ่าเพิ่มอย่างนี้แล้วก็ อ่าเช็ดน้ำ กาดแดดปล่อยเล้าอ่าปล่อยลู่เย็นก็เก็บ
ครับ
วันที่สี่
นี่
นวม
นวม
อ่านวมหนึ่งยก
ครับ
วันที่ห้า วันที่ห้านี่เราเพิ่มอีกไหม
เพิ่มอีก
เพิ่มอีกเป็นเท่ากับบินกล่องเจ็ดสิบ
ครับ ครับ
อ่าแล้วโยนเบาะ
นวมบอกเราไม่เพิ่มละ
ไม่เพิ่มแล้วเบาะเท่ากับสามสิบ
ครับ
อ่าบินกล่องเป็นเจ็ดสิบนะครับแล้วก็เช็ดน้ำปล่อยเล้ากาดแดดเหมือนเดิมอ่าพอวัน วันที่หกวันเสาร์
เสาร์
อ่า
เราก็ทีนี้เราจะลดเริ่มลดแล้วนะ
อ่า
อ่าจากเราโดดหกสิบ
อ่า
ทีนี้เราจะลดเหลือห้าสิบ
จากเจ็ดสิบก็เหลือหกสิบอ่า
อ่าใช่ครับ แล้วก็ แล้วก็แล้วก็นวมครั้งสุดท้าย
อ่า
นวมครั้งสุดท้ายแล้วก็พักวันหนึ่ง
อืม
แล้ววันจันทร์
อืม
เราก็เตะเป้าดู
อ๋อคือเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันคือมีติดมัดจำมีอะไรด้วยเนี่ยอ่ะคือคือคือหลังจากที่เราไปชนสามยกมาเนี่ย
ใช่ครับ
เราไปตีแพงได้เลยไหม
ก็อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ที่กำนัน
หรือว่ายัง อ่า
กำนันแล้วก็ทีมงานอย่างพี่เอกอะไรเงี้ยคือปรึกษากันแล้วว่าไก่อายุอายุได้
อ่า อ่า
แล้วก็การเดินสมมติสมมตินะพี่ไก่อ่ะมันชนะมาอ่าชนะมาสองอันหน่อย
อ่า
เราสามารถเลี้ยงตีสี่ยกได้ไหมอ่าถ้าเราตีได้แล้วในราคาที่อย่าง
อ่า
ตัวที่เราว้าวเราก็อ่าแสนสองแสนเราก็ตีอย่างเงี้ยพี่
อืมก็ตีเริ่มที่ไปก่อนใช่ไหมอ่ะพอเริ่มไปก่อนพอพอได้ตีแสนสองแสนแล้ว
ครับ
เอาแบบว่า สูตรแบบตีเงินล้านเลย
ไม่ได้แตกต่างกันพี่
อ่า ไม่ต่างเลย
ใช่ครับ
ไม่ต่างเลยอ่ะแล้วที่อ่าถ้าเกิดว่าสมมติสมมติว่าถ้าเกิดว่าติดมัดมัดจำ
ครับ
สมมติว่าจันดูเตะเป้า เตะเป้าดีแล้วยังไงต่อ
เตะเป้าดีทีนี้ผมก็หาคู่
อ่าหาคู่ก็ไปตอนเย็นเลย
ใช่ครับ
อ่าพอตอนเย็นปุ๊บพอไปหาคู่ปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยได้คู่แล้วทำยังไงครับ
ทีนี้เราก็ จากจากจากที่เรา เอ่อโดดเท่าไหร่นะลืมละ
อ่าโดดหกสิบ
อ่าลดเหลือทีก็เหลือห้าสิบ
อ่า อ่า
ฝัดก็เหลือสิบที
อ่า
อ่าอย่างแล้วก็วันพุธ
อังคาร
วันอังคารวันอังคารคือลดแล้วพี่อ่า
วันอังคารนะอ่า อ่าลดแล้วอ่าวันพุธ
แล้วก็ลดลงมาอีก
ลดอีกเหลือเท่าไหร่สี่สิบ
ใช่
แล้วก็โยนก็สิบทีเหมือนเดิมเช็ดน้ำปล่อยแล้วกับแดดอ่าแล้ววันพฤหัส
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ แล้วก็ทีนี้ แล้วก็ลดมาอีก
อืม
ลดทีวันละสิบมันจะพักแล้วมันจะเขาเรียกมันจะ soft ลงไปเรื่อย
อืมสมมติไก่เราตีวันอาทิตย์เนี่ยเราพักวันไหน
ๆครับ ก็พักวันเสาร์ครับ
พักวันเดียวเลย
ก็คือแต่แต่คือผมคือมัน soft ลงมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ๋อหมายความว่าการที่ออกกำลังกายเนี่ยมันหนักมาแล้ว
ใช่ครับ
เราก็ลด soft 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 มาจนวันเสาร์อ่ะ
วันเสาร์นี่คือเราก็เอ่อเอาเช็ดน้ำกัดแดด
ไม่ทำออกกำลังกายแล้ว
ไม่อ่าไม่ได้ทำอะไรอ่าคือเดินล็อกเดินลู่คือเช็ดน้ำเดินลู่
อืม อืม เย็นก็เก็บเหมือนเดิมให้ข้าว
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ก็คือแล้วเวลาเรามาเลี้ยงเนี่ยอ่าไก่เนี่ยไก่หนุ่มของเราจริงๆอ่ะเพราะบางซุ้มไก่หนุ่มของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
ว่าอันนี้แปดเดือนนี้ที่เราบอกว่าไก่หนุ่มที่มันพอเอามาแล้วเราแต่งได้เลยแหละส่วนมากที่นิยมเนี่ยต้องเอาเลี้ยงประมาณอายุประมาณเท่าไหร่
สิบเอ็ดเดือนขึ้นครับ
อ๋อที่นี่คือเอาสิบเอ็ดเดือนเลยแต่บางซุ้มมือใหม่มืออะไรเนี่ยเจ็ดแปดเดือนเอาแล้ว
ครับ เจ็ดเจ็ดแปดเดือนใช่ครับ
ทีนี้ต้องฟังก่อนนะที่คอร์สของเขาเนี่ย คือเขาหมายถึงไก่หนุ่มที่มันอายุเต็มหนุ่มเต็มหนุ่มจริงๆนะครับแล้วก็อายุประมาณสิบเอ็ดเดือนนะครับถึงเอาเอามาเลี้ยงนะครับอ่าแล้วพอ
ใช่ครับ ใช่ มาทำใช่ครับ
พอเริ่มได้ที่ปุ๊บวันอาทิตย์ก็ ไปสนามเลยนะครับอันนี้คือคอร์สคอร์สแบบว่าตีเนี่ยพอไล่ตามระดับทีนี้เอาแบบว่าสมมุติว่าไก่ตัวเนี้ย
ใช่ครับ
จะไปตีล้านเลยเอาเลยตีเงินล้านเลย มีเทคนิคการเลี้ยงยังไง